สวัสดีครับ ผมอาจารย์เดี่ยงนะครับ ในตอนนี้นะครับเราจะมาพูดถึงการทำ Remote Desktop โดยใช้โปรแกรมอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นส่วนของ Google นะครับ มันชื่อว่า Remote Desktop เลย นะครับ Remote Desktop นะครับ Remote Desktop ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวเขาเรียกว่า extension ของตัว Google Chrome นะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องติดตั้งตัวโปรแกรม Google Chrome เข้าไปก่อนนะครับ นะอันนี้เราจะต้องเป็นตัวต้องมี ไอ ดี ของตัว Google ไอ ดี ด้วยนะครับ ในเครื่องนี้ก็เคยมีอยู่แล้วนะครับ อันนี้วิธีการใช้งานนะครับ <coughs> ตัวนี้จะเป็นตัว ฝั่งคอมพิวเตอร์ที่เราเคยรีโมทไปใช้นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งของเรา นะครับ นี่มาดูนะครับ สมมุติว่าเราต้องการที่จะรีโมทไปคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นนะครับ คอมพิวเตอร์เครื่องนั้นเนี่ยนะครับ สามารถที่จะ กดกดตั้งค่านะครับ โดยการตรงไปตรงนี้นะครับ ตรงเมนูการสนับสนุนระยะไกลนะครับ แล้วก็ ครั้งแรกเลยนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการให้เขารีโมทมาเนี่ยนะครับ เราจะต้องมากดปุ่มนี้นะครับ เพื่อทำการติดตั้งตัวโปรแกรม Google Chrome Remote Desktop ก่อนนะครับ ในส่วนของ Remote Desktop ของ Chrome เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของเป็นเขาเรียกว่า extension นะครับ ก็คือส่วนเพิ่มขยายของตัว Google Chrome เองนะครับ เราก็จะเพิ่มเข้าไป โอเคนะครับ แล้วก็ทำการติดตั้ง เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะสามารถสร้างรหัสให้ผู้ใช้งานคนอื่นเนี่ยสามารถเข้ามาใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ของเราได้โดยการกดปุ่มตรงนี้นะครับ แล้วระบบก็จะทำการสร้างตัวรหัสขึ้นมา ระบบไอ้รหัสชุดนี้จะเป็นรหัสที่ใช้ได้ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ใช้ได้แค่ในระยะเวลาที่กำหนดไว้ด้วย นะครับ หมายถึงว่าถ้าเกิดล็อกอินมาไม่ทันในเวลาที่มันนับถอยหลังตัวนี้นะครับ ระบบก็จะทำการตัดไป นะครับ โอเค ทีนี้เราจะลองทำการรีโมทไปยังเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นนะครับ เราจะต้องเอาตัวเลขนะครับ <coughs> ขอโทษครับ เอาตัวเลขเนี่ยมาใส่มาใส่ตรงนี้ ตัวเลขที่เราสร้างขึ้นนะครับ จากจากคอมพิวเตอร์อีกฝั่งหนึ่งนะครับ มาใส่ที่ตรงตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะให้รับการสนับสนุน ให้การสนับสนุนเขาอะนะครับ ก็หมายถึงว่าเราเนี่ย จะรีโมทไปหาเขา เพราะฉะนั้นคอมพิวเตอร์อีกเครื่องหนึ่งนะครับ จะต้อง ทำการสร้างรหัสนะครับ แล้วก็ได้เลขมา เราก็เอาเลขตรงนั้นมากรอกตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดู เลขตัวนี้จะเป็นเลขที่สร้างขึ้นมาเป็นเป็นการชั่วคราวนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะต้องมากดสร้างใหม่ทุกครั้งนะครับ ยกเว้นว่ามันเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ใช้ตัว Google ไอ ดี เดียวกันนะครับ มันก็จะมี list รายการขึ้นมานะครับ เราก็สามารถที่จะกดรีโมทเข้าไปดูได้เลย นะฮะ อีกฝั่งหนึ่งนะครับของคอมพิวเตอร์ที่ ที่เปิดไว้ให้เรารีโมทเนี่ยจะขึ้นข้อความมาให้นะครับ ว่าจะรับการรีโมทจากคอมพิวเตอร์อีกฝั่งหนึ่งไหมนะครับ เราก็ต้อง กดยอมรับด้วยนะครับ ทางฝั่งนี้ถึงจะเห็นคอมพิวเตอร์อีกฝั่งนั้น นะครับ แล้วเราก็สามารถรีโมทไป การรีโมทเนี่ยสามารถใช้งานได้เหมือนกับโปรแกรมรีโมททั่วไปเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าเฉพาะรีโมทเข้าไปใน Google Chrome นะครับ ก็คือรีโมททั้งทั้งระบบของตัว Windows เอง นะครับ ได้เหมือนกันทั้งหมดนะครับ ปิดเปิดโปรแกรมได้นะครับทำงานได้นะครับ แต่ว่าใช้ ใช้ระบบของตัว Google Chrome ในส่วนของการทำ Remote Desktop เท่านั้นนะครับ เมื่อทำการรีโมทเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยนะครับ เราก็กด stop นะครับ ฝั่งเราเองจะเป็นคนกด stop ก็ได้ หรือว่าจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งกด stop ก็ได้นะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมจะทำถ้าเกิดในกรณีที่เราเป็นฝั่งที่ถูกรีโมทเข้ามานะครับ เราก็จะทำการสร้างรหัส นะครับ แล้วเอาเลขนี้นะครับ เลขตรงนี้นะครับ ไปใส่ที่คอมพิวเตอร์ฝั่งที่รีโมทเข้ามา คือเราต้องแจ้งเลขนี้ไปนะครับ แล้วเขาก็จะรีโมทเข้ามา เดี๋ยวผมจะทดสอบทำให้ดูนะครับ การทำตรงนี้นะฮะ มันจะทำให้เราสามารถที่จะรับการรีโมทจากคนอื่นที่ไม่ได้หยุดใช้ใน Google ไอ ดี เดียวกันก็ได้นะครับอพอขึ้นมาเห็นไหมฮะ มันก็จะมีข้อความมาแจ้งเรานะครับว่าต้องการที่จะรับการรีโมทจากจากผู้ใช้งานคนนี้ไหมนะครับ ถ้าเรากดกดปุ่มแชร์นะครับ เขาก็จะสามารถที่จะเข้ามารีโมทเครื่องคอมพิวเตอร์เราได้ นะเห็นไหมฮะ อย่างนี้นะครับ นี่ถ้าเกิดเราบอกว่าโอเค เสร็จแล้วเราก็ เราผู้ใช้เราเป็นผู้ใช้งานฝั่งที่ถูกรีโมทเนี่ยเราก็สามารถที่จะมากด stop sharing ตรงนี้ก็ได้นะครับ นะฮะ ก็ลองใช้งานกันดูนะครับ โปรแกรม Remote Desktop มันก็จะมีตัวเขาเรียกว่าความสามารถอื่นๆ อีกอีกหลายด้านนะครับ อันนี้ก็คือมาแนะนำให้เห็นว่า มันมีโปรแกรมรีโมทนะฮะซึ่งเอาไว้สำหรับในการแก้ปัญหาเวลาที่เราติดขัดอะไรแล้วเราต้องการความช่วยเหลือจาก จากผู้ใช้งานอีกฝั่งหนึ่งนะครับ กันก็จะ สะดวกดีนะครับ เพราะฉะนั้นยังไงนักศึกษาก็ลองทดลองใช้งานดูแล้วกันนะครับ ตอนนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ